ขณะนี้คุณทักษิณมาถึงแล้วนะฮะทุกท่านครับก็เรียกว่า มาเจอกับพี่น้องประชาชน ห้อมล้อมกันอย่างเนืองแน่นครับทุกท่านครับบรรยากาศสดๆนะวันนี้ครับเรียกว่า โอ้โห แน่น นะฮะไปรุมล้อมคุณทักษิณกันครับ เราให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ นี่คุณขวัญชัยไพพนานะครับสวมกอดคุณทักษิณไม่ได้เจอกันนานนะฮะก็เรียกว่าด้วยความคิดถึงนะฮะทุกท่าน เรียกว่า ติดตามกันครับวันนี้ครับบรรยากาศ นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ นะครับคุณทักษิณก็เรียกว่ามาถึงแล้วนะฮะ โอ้โหพี่น้องสื่อมวลชนก็เรียกว่า อยากจะเก็บทุกช็อตบรรยากาศนะฮะ เราจะได้ผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศที่ ด้านบนนะฮะ
ตรงบอกค่อยบอกพี่เขาบอก
คุณทักษิณก็รับดอกไม้นะครับจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ ที่มารอต้อนรับทุกท่านนะฮะเรียกว่า คุณทักษิณก็ยิ้มแย้มพี่น้องประชาชนก็ยิ้มแย้มครับทุกท่านครับ นี่ครับทุกท่านครับเรียกว่าคึกคักนะฮะหลายคนก็ส่งเสียงต้อนรับแสดงความดีใจนะฮะ ภาพอาจจะสั่นๆนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าพี่น้องมากันเยอะครับทุกท่านครับ เรียกว่าส่งหัวใจรัวๆกันเข้ามาได้ครับ โอ้เครียดเลยไปหน่อย
ถ่ายไหม backdrop จะถ่ายกับ backdrop ก่อนไหม น่าจะไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่ไม่ได้แล้วไปเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นี่ก็พี่น้องก็มอบดอกกุหลาบนะทุกท่านนะฮะแล้วก็มีการเซลฟี่กันด้วยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะทุกท่านครับที่สนามบิน อุดรธานีครับ ขออภัยกล้องสั่นหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าพี่น้องมากันมากนะฮะ มีพี่น้องตะโกน เรารักทักษิณฮะ ขออนุญาตถอยมา นี่ครับก็เรียกว่าก็มีการมอบดอกไม้ ให้กับพี่น้องประชาชนนะทุกท่านนะครับ